สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มาพบปะกันตามเคยวันนี้ครูผิงเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเรามาทักทายกันก่อนนะว่าภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดนะครับ โอ โอเคนะครับเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ วันนี้ เป็นเรียนที่ห้าแล้วนะครับ มหัศจรรย์แห่งชีวิตนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใส่ความสุขนะครับ ความสุข นะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็มีความสุข ซื้อลูกชิ้นปิ้งก็มีความสุขนะครับอ่ากินส้มตำก็มีความสุขนะครับ ถ่ายทอดสดอยู่ก็มีความสุขนะอาบน้ำก็มีความสุขให้ใส่ความสุขทุกๆวันนะครับ สุขตลอดครับ คนต้องอินก็ต้องมีความสุขนะครับ ถ้าเมื่อคนมีความสุขแล้วมันจะดึงสิ่งอะไรดีๆเข้ามาหาเรานะครับอย่าลืมเรามีความสุขมาเนี่ยอุ้ยเราต้องกินส้มตำเหรอเราต้องกินก๋วยเตี๋ยวข้างถนนเหรอนะครับ ไม่เอาครับอ่าอ่าเราต้องมากินอ่าในห้างที่แบบนี้เหรอเนี่ยเราต้องกินข้าวเหนียวอีกเหรอกินลูกชิ้นปิ้งเหรออย่างเงี้ยไม่ใช่เรา ต้องอย่าคิดอย่างนั้นนะเราต้องมีความสุขนะครับกินลูกชิ้นปิ้งกินส้มตำข้าวเหนียวก็อร่อย
เดี๋ยวค่อยโทรหา ไม่ว่าง เออ
มีความสุขอย่างเงี้ยนะครับ กินยังไงก็ได้แบบสบายสบายชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ มีความสุขไป
还还有红龙吗？
นะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
啊，
แล้วคุณอย่าคิดว่าอุ้ยเราต้องกินข้าวเหนียวส้มตำกินกับน้ำพริกปลาร้าอย่างนี้อย่างนี้เป็นทุกข์ไหมไม่เอาครับ
เออโทรหาไอ้ไอ้ไอ้เบอร์ใส่นั่นเลยถามฟัง คนทนายคนธนาคนธนาโทรหาคนธนาเลย
อันนี้ก็ <coughs> วันนี้ เทรนที่ห้านี่ดีมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมสำนึกบุญคุณนะครับ
กรุงเทพอ่ะ เดี๋ยวมันจะลงมา
ร่างกายของเรานะครับ คนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยเราร่างกายตื่นเช้าก่อนนอนตื่นเช้าเราขอบคุณร่างกายขอบคุณนะครับ
ได้
สลับกันนะครับตั้งแต่ศีรษะนะครับ
ได
คุ้ณ
คุยกับโทรคุยกับเขาไม่ต้องถามเยอะ
สมองอัจฉริยะของฉันที่ได้จดจำสิ่งที่ดีๆนะครับ เธอนะครับเป็นแม่เด็กดึงดูดเงินเธอสกุลเงินเข้าหาฉัน
ถาม
ฉันขอบคุณมือของฉันไม่ว่าฉันจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเนี่ยเห็นไหมครับ ขอบคุณเขาเขาอยู่กับเรา ขอบคุณขาของฉันนะที่เธอพาฉันออกกำลังกายนะครับไปไหนมาไหนได้สู้ไม่ปวดไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไรเลยนะครับเห็นไหมดีไหมนะครับ
ไปถาม ถามมันไม่หุ้นส่วนขาโทรหามันได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจของฉันนะที่เธอทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่
กันนู้น
ไม่เหน็ดไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะหัวใจนี่จะให้นะครับ
ไปกี่คนหรอวะ
เออนะขอบคุณนะเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลย ฉันขอบคุณรักนะหัวใจเห็นไหมครับ เออฉันขอบคุณเอาอวัยวะของฉันนะครับอ่าเส้นเอ็นเส้นเลือดนะครับอ่าผิวหนังผ่องใสนะครับ แล้วคุณขอบคุณนะครับ คุณจะดีขึ้นดีวันดีขึ้นนะครับ เราไม่ต้องพึ่งหมอเลยซ้ำไปนะครับ การขอบคุณ บางคนไม่เคยสำนึกบุญคุณว่าเขาอยู่กับเราตั้งนานนะครับ
การว่า
เอ่ออุ้ยทำไมไปขาฉันมันปวดแบบนี้อย่างงี้อย่างงี้โทษขาอีกนะครับ
ตามหาแขนเลย
เออนะครับ ฉันขอบคุณหัวเข่าของฉันนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ แข็งแรงมากขอบคุณนะ เธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณรักนะกระดกเห็นไหมครับ เออฉันขอบคุณ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่เธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณนะทัก นะทักธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะธาตุขอบคุณกระเพาะอาหารของฉันที่เธอเอาอาหารไปเลี้ยงเซลล์ทุกอนุเซลล์ร่างกายของฉันฉันขอบคุณนะครับเอ่อแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยขอบคุณนะเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณรักนะ กระเพาะอาหารเนี่ยนะฉันขอบคุณท้องของฉันไม่จุกไม่แน่นแข็งแรงหุ่นดีมากนะครับเออเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณรักนะนะครับเนี่ย เพราะนั้นเราบอกรักเขานะครับการที่เราเดินทางไม่ได้พักผ่อนเราขอโทษนะฉันไม่ได้พักผ่อนนะเนี่ยฉันขอบคุณนะฮะกระดูกขากระดูกหน้าแข้งกระดูกหัวเข่ากระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงกระดูกฟันกระดูกมือกระดูกแขนอ่า ศีรษะแข็งแรงสมบูรณ์ดีเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณเห็นไหมขอบคุณอ่าอ่าน้ำเหลืองน้ำดีของฉันสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลยขอบคุณรักนะน้ำเหลืองน้ำดีฉันขอบคุณเลือดลมของฉันปกติความความดันข้างบนหนึ่งร้อยยี่สิบข้างล่างแปดสิบห้าหัวใจเต้นหกสิบขอบคุณเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลยขอบคุณรักนะนะครับเลือดลมเห็นไหมฉันขอบคุณเส้นเอ็นเส้นเลือดของฉันสมบูรณ์แข็งแรงดีเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณรักนะเส้นเอ็นเส้นเลือดเห็นไหมครับฉันขอบคุณเซลล์ทุกอนุเซลล์ร่างกายเช่นเซลล์ผมเซลล์เล็บเซลล์ทุกอนุเซลล์ร่างกายของฉันแข็งแรงสมบูรณ์มากเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนขอบคุณรักนะเซลล์ทุกอนุเซลล์เห็นไหมขอบคุณร่างกายของฉันมีอวัยวะครบสามสิบสองนะครับฉันไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับฉันมีพลังงานสูงมีภูมิต้านทานดีมากนะครับฉันเป็นคนที่อายุยืนร้อยปีขอบคุณนะเธอมาอยู่กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดเธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลยขอบคุณรักนะรักนะร่างกายขอบคุณเห็นไหมครับอ้อมกอดเขาเลยครับนี่อย่าไปโทษเลยครับไปโทษร่างกายเราไม่แข็งแรงเออฉันปวดหัวฉันปวดเข่าเนี่ยสารพัดเลยครับเมื่อคุณปล่อยขึ้นอะไรออกไปเขาคุณก็จะแดงอันนั้นเข้ามาหานะครับเพราะฉะนั้นคุณจึงนึกสำนึกบุญคุณได้ขอบคุณเขานะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับร่างกายแข็งแรงขึ้นหน้าเด็กลงนะครับคุณดีมากนะครับเพราะฉะนั้นจงขอบคุณรักนะสำนึกบุญคุณขอบคุณเขาตลอดขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันในคลิป ตอนที่หกนะครับเดือนที่หกนะครับนะนะครับโอเคอย่าลืมนะครับเราเจอกันนะมีนัดเจอกันเดือนยี่สิบหกวันนะครับโอ้ยี่สิบแปดวันโอเคนะครับ